ฮัลโหล สวัสดีค่ะ เพื่อนๆ วันนี้บุ้งอ่าแหมไม่ได้ทำวิดีโอมานานนะคะ วันนี้ก็มีสิ่งดีๆที่จะมาแชร์เพื่อนๆนะคะ วันนี้มีอะไร คือบุ้งเนี่ยมีกระเป๋าเดินทางค่ะ เป็นกระเป๋าเดินทางซึ่งแบบว่าพังแล้วนะคะ แบบว่าเอ่อซิปจะรูดไม่ได้นะคะ แล้วก็ฝาเนี่ยก็เปิดปิดแบบว่าไม่ไม่ได้แล้วนะคะ ก็บุ้งก็รู้สึกว่า เอ๊ะ จะทำประโยชน์ยังไงวันนี้กระเป๋าเดินทางเราก็ซื้อมาแพงๆนะคะ ทีนี้วันนี้ก็มารื้อ garage นะคะ บุ้งก็เลยคิดว่าเอ่อ จะทำไงก็ดีไม่อยากทิ้งขยะไปนะทิ้งขยะไปเขาอาจจะไปรีไซเคิลอะไรก็ตาม แต่ว่าเรายังอยากจะใช้ประโยชน์จากกระเป๋าเดินทางที่เราซื้อมาอยู่นะคะ บุ้งก็เลยได้ไอเดียว่าบุ้งเนี่ยจะต้องเอ่อเรียกว่าจะต้องเอ่อปลูกต้นไม้นะคะ แล้วก็ต้องขนดินขนของเยอะแยะเลย แล้วบุ้งอยากได้รถเข็นนะคะ hand truck ซึ่งไปซื้อแบบตัวเล็กๆอะไรเงี้ยแล้วเราก็ไม่ค่อยมีที่เก็บอะไรด้วย hand truck นี่ก็คันหนึ่งประมาณ แปดสิบ เหรียญถึงร้อยกว่าเหรียญนะคะ เพราะฉะนั้น บุ้งก็เลยคิดว่าบุ้งมีกระเป๋าเดินทางบุ้งก็ได้ไอเดียว่าบุ้งอยากได้กระเป๋าเดินได้ hand truck หรือว่ารถเข็นที่น้ำหนักเบานะคะเหมาะกับผู้หญิงอย่างเราข้อมือไม่พังด้วยนะคะไม่เป็นเหล็กบุ้งก็เลยคิดว่าฝาเนี่ยมันไม่ได้ใช้ประโยชน์แล้วก็เลยนี่นะคะทำการนะคะ เดี๋ยวขออนุญาตยกนะคะ เราก็ตัดเลยนะคะ ตัดนะคะ ทำการตัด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 นะคะ ตัดตัดตัดนะคะ ตัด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 นะคะ ตัดเสร็จใช่ไหมคะ เราก็กระเป๋าเดินทางจากที่มีฝาปิดอย่างนี้นะคะ พอตัดเสร็จนะคะนี่นะคะ นะคะ เราก็ฝาเนี่ยออกไปนะคะ เราก็จะได้เป็นกระเป๋าซึ่งแบบเปิดหน้าอย่างนี้กระเป๋าเดินทางของเรานะคะแทนที่เราจะทิ้งไปเฉยๆนะคะ แล้วก็ เดี๋ยวขออนุญาตนะคะทิ้งไว้นี่เอากรรไกรนะคะ ทีนี้ตัวกระเป๋าเนี่ยด้านในนะคะ ด้านในก็จะมี ด้านในก็เรียกจะมีช่องนะคะ เป็นเป็น pocket อย่างนี้นะคะ คุณสามารถเอาไป เอาไปแปะนะคะ บนผนัง garage แล้วก็เป็นที่ใส่ของได้นะคะ ได้เหมือนกันนะคะใส่ของที่แบบว่าจำเป็นนะคะ ไปแปะที่ garage ได้ด้วยนะ ตอนนี้เราเก็บไว้ก่อนนะ แต่วันนี้เราจะมาพูดถึงตัวกระเป๋าที่เราจะทำ hand truck นะคะ นะคะบางทีเราไปช้อปปิ้งอะไรเนี่ยนี่นะคะ เราก็จะได้ hand truck อย่างนี้นะคะ เวลากระเป๋าหูถือนี่นะคะ เห็นไหมมีมีที่ลากให้ด้วยนะ คันโยกนะคะ คันคันลากนะคะ เราก็นำกล่องนะคะ กล่องกระดาษนะคะ ถ้าเรากลัว แต่ว่าถ้าเราใช้งานกะทิ้งเราก็ไม่ต้องใส่ก็ได้นะ แต่บุ้งกระเป๋าบุ้งยังใหม่เอี่ยมเลยนะ บุ้งก็เลยเอาลังได้ใส่ไปนิดนึงกันความสกปรกเผื่อเราไว้ขนของนะคะ บางทีเราจะช้อปปิ้งไปช้อปปิ้งนะคะ เราก็สามารถเอาตัวเนี้ยนะคะ ไปเป็นกระเป๋าขนของจากรถนะคะ บางคนอยู่อพาร์ตเมนต์คอนโดนะคะ ก็สามารถเอาตัวนี้นะคะขนของแล้วก็ขึ้นเข้าบ้านได้ง่ายขึ้นแทนที่จะขอถุงพลุงพลังนะคะ เราก็มีตัวนี้นะคะ ใส่ของไป แต่วันนี้บุ้งจะใช้ขนดินนะคะ เอาละค่ะ เดี๋ยวขอ อนุญาตนะคะ เพื่อนๆจะเห็นชัดไหมนะ กระเป๋าก็เป็นสีดำพอดีตอนนี้มาทำสวนในยามค่ำคืนนะคะ เพราะว่าหลังเลิกงานกลางคืนนะคะ ก็จะเป็นนั่นนะคะ ขออนุญาตปรับหน้ากล้องนิดนะคะ เพื่อนๆจะได้เห็นนะคะ ว่าบุ้ง เอ่อนั่นนะคะ อาจจะเป็น YouTube ที่ไม่ได้อ่าเป็น professional อะไรนะคะ แต่คิดว่า คิดว่าสาระดีๆเพื่อนๆคงได้ประโยชน์มากนะคะเอาละค่ะเราได้กระเป๋าเดินทางนะคะเห็นไหมน้ำหนักเบามากเลยนะคะนี่นะคะกระเป๋าเดินทางนะคะน้ำหนักเบานะคะเราก็สามารถมาเป็นรถเข็นได้นะคะ นะคะเวลาเราเป็นผู้หญิงนะคะเราก็แค่เอาตรงนี้มานะคะ เราก็ลากถุงดินนะคะ ถุงดินนะคะตลบมานะคะนี่นะคะเราก็ขนทีละถุงก็ได้ค่ะหรือใครมีแรงเยอะก็จะขนทีละสองสามถุงก็ได้นะคะก็โหลดได้นะคะเสร็จแล้วเราก็สามารถเนี่ยค่ะ ใช้ hand truck ของเราเนี่ยขนของขนดินไปนะคะนี่บุ้งก็จะลากดินนะคะไปปลูกต้นไม้ด้านหลังบ้านนะคะเพราะฉะนั้น ใครที่ชมชอบไอเดียนี้นะกด subscribe กดไลค์กดแชร์ <laughs> นะมันก็เป็นอะไรเล็กๆน้อยๆนะซึ่งแบบว่าเราสามารถใช้ประโยชน์จากสิ่งที่เหลือใช้นะคะนะคะนี่นะ hand hand truck ของบุ้งอันนี้บุ้งใช้ ถุงเดียวนะคะเพราะว่าบุ้งจะเอาดินไปหลังบ้านนะคะเอาละค่ะงั้นเดี๋ยวขอไปนะคะแป๊บนึง เอาเอาวางไว้ก่อนนะคะ นี่นะคะ เออเอามาตรงนี้ก็ได้นะเดี๋ยวขอคุยกับเพื่อนให้จบก่อนวิดีโอนะคะนี่ค่ะเราก็สามารถทำอะไรที่จากของเหลือใช้นะคะเราสามารถใช้ประโยชน์ได้ก็หวังว่าเพื่อนๆคงจะได้ประโยชน์จากวิดีโอนี้บ้างนะคะเออนั่งหันดีกว่า <laughs> หมุนซ้ายหมุนขวานะคะคือจริงๆเป็นคนที่อยากจะทำอะไรที่ดีๆมีสาระกับเพื่อนๆเยอะเลยแต่ว่าบางทีค่อนข้างจะยุ่งๆไม่ได้มีเวลามาทำอะไรมากนะเอ่อเรื่องราวดีๆยังมีอีกเยอะนะคะเดี๋ยวก็วิดีโอจะไม่ใช่เรื่องการท่องเที่ยวอย่างเดียวบุ้งอาจจะแบบมีวิดีโอที่แบบเอออะไรเล็กๆน้อยๆไงคะก็ก็ขอบคุณที่ติดตามนะคะแล้วก็หวังว่าวิดีโอนี้นะคะเกี่ยวกับการทำ hand truck นะจากกระเป๋าเดินทางเนี่ยก็คงจะพอมีประโยชน์กับเพื่อนๆบ้างนะคะเอาละค่ะไปก่อนนะคะสวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ